สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกับเอกม้าขาว FM 99 เหมือนเดิมนะครับวันนี้พุธที่ 15 มีนาคม 2566 นะครับวันพุธมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันเพียบเลยนะครับทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์นะครับวันนี้เลือกเกมนาโปลีกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากแฟนๆนะครับพยายามจะเลือกคู่ที่มั่นใจที่ชัวร์ที่สุดมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับจริงๆบิ๊กแมตช์อยู่ที่ซานติโกเบอร์เนเบลนะครับเกมระหว่างมาดริดกับทางด้านลิเวอร์พูลแต่ผมเลือกคู่นาโปลีกับแฟรงก์เฟิร์ตมาฝากคอบอลเชื่อว่าคู่นี้น่าจะมั่นใจที่สุดนะครับคู่นี้จะเล่นกันในช่วงเวลาตี 3ตรงนะครับ @eak99 นะครับฝากคอบอลไว้ด้วยใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวเข้ามาร่วมกลุ่มเชียร์ฟุตบอลกันแบบ VP นะครับมีแอดนำหน้าด้วย @eak99 ลุ้นสนุกเชียร์มันไปกับเอกม้าขาวฝากคอบอลแฟนบอลไว้ด้วยนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสถานการณ์ของทั้ง2ทีมเกมแรกเนี่ยบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตนาโปลีบุกไปชนะ 2-0 แล้วทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตจะเสียเกมรุกตัวสำคัญอย่างบูนี่ด้วยนะครับเกมที่แล้วเนี่ยโดนใบแดงไล่ออกฟอร์มหลังนาโปลีถือว่าดีกว่าเยอะนะครับ5เกมหลังชนะได้ไปถึง4แพ้ไป1นัดล่าสุดก็ชนะอตาลันตาไป 2-0 ทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ต5เกมหลังเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะครับเสมอ2แพ้ไป2นัดล่าสุดเล่นในบ้านในศึกบุนเดสลีกาเสมอสตุ๊ตการ์ด1-1เกมแรกเจอกันอย่างที่เรียนไปนะครับที่บ้านของแฟรงก์เฟิร์ตนาโปลีก็บุกมาชนะ2-0ดูความพร้อมชื่อชั้นนักเตะฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นนาโปลีดีกว่าเยอะนะครับโดยเฉพาะเกมรุกคาวาลัสคีเลียโอซิมเฮนปูริตาโนพร้อมที่จะลงเชื่อว่าต่อให้นำ 2-0 นาโปลีไม่น่าผ่อนนะครับเพราะว่ากลับมาเล่นในบ้านที่เนเปิลต้องการที่จะยิงประตูเพิ่มเพื่อให้มันขาดเพื่อให้มันชัวร์นะครับ3เกมรุกน่าจะอยู่ครบมิดฟิลด์อองกิซ่าโรบอตกาซิลินสกี้พร้อมลุยครับแนวรับมีคิมินเจรามานี่ดิลอเรนโซแล้วก็โอลิเวร่าเป็นแผงแบ็กโฟร์ประตูเป็นเมเลต ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตหน้าเป้าที่จะมาแทนโมนี่ก็น่าจะเป็นทางด้านราฟาเอลบอเร่นะครับเล่นร่วมกับคามาดะแล้วก็มาริโอเกเซ่แผงมิดฟิลด์มีเซบาสเตียนโลเด้กับจิบิลโซ ส่วนแนวรับก็มีฮาเซเบะมีตูต้าแล้วก็ทางด้าน เอนดิก้าประตูเป็นเควินแทรปก็อย่างที่บอกไปฟอร์มหลังดีกว่าชื่อชั้นดีกว่าแล้ววันนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยผมเชื่อว่าเกมในบ้านต่อหน้าแฟนบอลที่เนเปิลแล้วเกมรุกที่กำลังฮอตอย่างคาวาลัสคิเลียโอซิมเฮนไม่น่าจะทำให้แฟนบอลผิดหวังเกมแบบนี้เนี่ยทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะมาเปิดสู้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับด้วยสกอร์ที่ตามหลังอยู่ 2-0 ไม่มีทางเลือกถ้าอยากจะเข้ารอบแฟรงก์เฟิร์ตต้องมาสู้นาโปลีแล้วรูปเกมแบบนี้มันจะเข้าทางทางด้านนาโปลีนะครับต่อให้แฟรงก์เฟิร์ตไม่มาบุกสู้รูปเกมของนาโปลีที่เขาเป็นอยู่ก็เป็นฟุตบอลที่ถอยหลังหกล้ม ก็เปิดเกมบุกใส่ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่ามีของดีอยู่ที่เกมรุกทั้งโอซิมเฮนแล้วก็คาวาสคิเลียรูปเกมแบบนี้เข้าทางเจ้าถิ่นนาโปลีแน่ครับผมเชื่อว่าวันนี้เกมรุกอย่างโอซิมเฮนคาวาสคิเลียโปลิตาโนจะแผงฤทธิ์อีกนะครับบอลที่เป็นรองเยอะๆเล่นในบ้าน1ลูก2ลูกต้องมีผมว่าเกมรุกกำลังฮอตไม่น่าจะต้านอยู่สำหรับไอแทแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้เลือกไม่ยากครับให้เชียร์เจ้าถิ่นนาโปลีครับน่าจะถล่มไอแทแฟรงก์เฟิร์ตอย่างน้อยๆ2ประตูผมเชื่อว่าน่าจะยิงถึงครับคู่นี้เลือกไม่ยากให้เชียร์นาโปลีครับส่วนอีกคู่หนึ่งเลือกเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเกมระหว่างไบรตันจะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซไบรตันเป็นทีมที่อยู่ในโซนบนของตารางนะครับดูจากอันดับตารางคะแนนยังพอมีลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่วันนี้ใส่เต็มที่แน่นอนนะครับเกมรุกก็มีทั้งมิโตมะมีแม็กอลิสเตอร์ปาสกาลกอสซอริมาร์พร้อมที่จะลุยชื่อชั้นดีกว่าพาเลซฟอร์มหลังไม่ค่อยดีครับ5เกมหลังเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะล่าสุดก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้านของตัวเองวันนี้ไปเยือนไบรตันถือว่าเป็นงานหนักแน่ชื่อว่าไบรตันเล่นในบ้านไม่น่าพลาดครับอย่างแย่น่าจะเบียดเอาชนะทางด้านคริสตัลพาเลซไปได้อาจจะยื้อกันสนุกอาจจะ ยื้อกันมันแต่สุดท้ายที่เด็ดที่ขาดผมมองว่าไบรตันน่าจะมีมากกว่าเพราะว่าเกมนี้เล่นในบ้านนะครับพรีเมียร์ลีกให้เชียร์ไบรตัน2คู่ที่ วิเคราะห์ฟันธงวันนี้คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเชียร์นาโปลีส่วนพรีเมียร์ลีกเชียร์ทางด้านไบรตันนะครับ @eak99 คอบอลแฟนบอล add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเข้ามาร่วมกลุ่มเชียร์ฟุตบอลกันแบบ VIP ครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ